เมื่อพระตถาคต ประทับอยู่ในพระเวฬุวันอุทยานนั้น พระเจ้าสุทโธทนะมหาราช ได้ทรงสดับข่าวว่า บุตรของเราประพฤติทุกรกิริยาหกปี บรรลุพระปรมาภิสัมโพธิญาณแล้ว ทรงประกาศธรรมจักรอันบวร อาศัยเมืองราชคฤห์ อยู่ในเวฬุวัน จึงมีรับสั่งให้อำมาตย์ผู้หนึ่ง พร้อมด้วยบุรุษหนึ่งพันเป็นบริวาร ให้ไปกราบทูลเชิญเสด็จมา ด้วยพระประสงค์จะพบ อำมาตย์นั้นพร้อมด้วยบุรุษหนึ่งพัน รับราชโองการแล้ว รีบเดินทางไปยังกรุงราชคฤห์ สิ้นหนทางประมาณหกสิบโยชน์ เพื่อเฝ้าพระบรมศาสดา กราบทูลให้พระองค์ทรงทราบ ว่าพระราชบิดาทรงมีพระประสงค์จะพบพระองค์ เมื่อถึงแล้วเข้าไปยังพระวิหาร ในเวลาที่พระศาสดาทรงแสดงธรรมอยู่ในท่ามกลางบริษัทสี่ อำมาตย์นั้นคิดว่า พระราชสารของพระราชาที่ส่งมาจงงดไว้ก่อน แล้วยืนอยู่ท้ายสุดบริษัท ฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดา ทั้งที่ยืนอยู่ณที่นั้น ได้บรรลุพระอรหันต์ พร้อมบุรุษหนึ่งพัน จึงทูลขอบรรพชา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเหยียดพระหัตถ์แล้วตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงเป็นภิกษุมาเถิด ในขณะนั้นนั่นเอง คนทั้งหมด ได้เป็นผู้ทรงบาตรและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ ได้เป็นประหนึ่งพระเถระมีพรรษาหกสิบฉะนั้น จำเดิมแต่เวลาที่ได้บรรลุพระอรหันต์ ภิกษุอำมาตย์ผู้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนั้น ไม่ได้กราบทูลสารที่พระราชาส่งมา เมื่ออำมาตย์ผู้ไปแล้วก็ยังไม่กลับมา ข่าวสารก็ไม่ได้ฟัง พระราชา จึงทรงส่งอำมาตย์อื่น พร้อมด้วยบริวารอีกหนึ่งพันไปอีก ทรงส่งไปโดยทำนองเดียวกันนั้นถึงเก้าครั้ง ก็ยังไม่ได้รับทราบข่าวคราว โดยว่าเมื่ออำมาตย์ทุกคนไปแล้ว ยังกิจของตนให้สำเร็จแล้ว ก็เป็นผู้นิ่งเสีย อยู่แต่ในกรุงราชคฤห์นั้นเท่านั้น พระราชาไม่ทรงได้อำมาตย์ ผู้จะนำแม้แต่ข่าวสารกลับมาบอก จึงทรงพระดำริว่า ชนแม้มีประมาณเท่านี้ ไม่นำกลับมาแม้แต่ข่าวสาร เพราะไม่มีความรักในเรา ใครหนอจะกระทำตามคำสั่งของเรา เมื่อทรงตรวจดูพลของหลวง ก็ได้ทรงเห็นกาฬุทายีอำมาตย์ ซึ่งเป็นผู้จัดการราชกิจทั้งปวงให้สำเร็จ เป็นคนวงใน เป็นอำมาตย์ผู้มีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง อำมาตย์นี้เกิดวันเดียวกันกับพระโพธิสัตว์ เป็นสหายเล่นหัวมาด้วยกัน ลำดับนั้น พระราชาตรัสเรียกกาฬุทายีอำมาตย์ว่า พ่อกาฬุทายี เราปรารถนาจะเห็นบุตรของเรา จึงส่งอำมาตย์เก้าคนกับบุรุษผู้เป็นบริวารเก้าพัน แต่บรรดาคนเหล่านั้น แม้คนเดียว ชื่อว่าผู้จะมาบอกเพียงแต่ข่าวสารนั้นก็ยังไม่มี ก็อันตรายแห่งชีวิตของเรารู้ได้ยาก เรายังมีชีวิตอยู่ ปรารถนาจะเห็นบุตร เธอจักอาจแสดงบุตรแก่เรา กาฬุทายีอำมาตย์กล่าวทูลว่า จักอาจพระเจ้าข้า ถ้าข้าพระพุทธเจ้าจักได้บวช พระราชาตรัสว่า ดูก่อนพ่อ เธอจะบวชหรือไม่บวชก็ตาม จงแสดงบุตรแก่เรา กาฬุทายีอำมาตย์นั้น ทูลรับพระบัญชา แล้วถือเอาพระราชสารไปยังกรุงราชคฤห์ ได้ยืนอยู่ท้ายบริษัท ในเวลาที่พระศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนา กาฬุทายีพร้อมบริวารบรรลุพระอรหันต์แล้ว ได้บวชแล้วด้วยความเป็นเอหิภิกขุ